ดปึ๊บ มาโจทย์ข้อนี้ทุกคนมองเห็นไหมนะเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะโจทย์ข้อนี้พูดว่าอืชเจ็ดคูณอ๋อ สามกำลัง x นะครับบวกสามกำลัง x เท่ากับเก้ากำลัง x อือหือคูณข้อนี้ชิวๆมากใช้นิยามของเลขยกกำลังทุกคนจัดฟอร์มให้อยู่ในเลขยกกำลังที่เป็นฐานเดียวกันซะโอเคไหมเพราะฉะนั้นจัดฟอร์มโลกเจ็ดคูณสามกำลัง x มาโอเคไหมงั้นก็เขียนเจ็ดคูณสามกำลัง x นะครับบวกสามกำลัง x บวก สาม x อ้าวแปลว่ามันมีสามกำลัง x กี่ตัวฝั่งนี้มองตรงนี้มีสามกำลัง x กี่ตัวนี่เจ็ดของสามกำลัง x มีมีสามกำลัง x เจ็ดตัวนะตรงนี้มีสามกำลัง x อีกตัวหนึ่งตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งรวมกันเป็นกี่ตัวใช่ไหมเออมันหลอกเราจริงๆมันคือเก้าของสามกำลัง x ฝั่งนี้ล่ะเก้ากำลัง x ก็เปลี่ยนเป็นสามกำลังสองหมดกำลัง x นะครับยี่สิบเจ็ดเนี่ยเกิดจากสามกำลังสามเพราะฉะนั้นครูโซ่เขียนสามกำลังสามคูณกับสามกำลัง x ตรงนี้คูณกับสามกำลังสองนะครับคูณกับสามกำลัง x แอบมาดูตรงเก้านิดหนึ่ง เก้าเกิดจากสามกำลังเก่งมากสองเด็กๆครับจัดฟอร์มสมการกันเถอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ออกมาได้เป็นอะไรลูกเคลียร์สมการทีละก้อนตรงนี้ได้อะไรลูกสามยกกำลังสองบวก x ฝั่งนู้นได้สามกำลัง สอง x ระวังตรงนี้ดีๆนะนะครับส่วนพวกนี้เป็นบวกกันหมดเลยนะนะครับตรงนี้บวกอะไรลูกนี่สามบวก x บวกสองบวกอะไรลูกเออ x ข้างบนยุบกันได้เท่าไหร่ลูกเอาว่ามาข้างบนยุบกันได้เท่าไหร่ข้างบนยุบกันได้ สอง x บวก x บวก x ได้ใช่ไหมเออสามกำลังสามกำลังเท่าไหร่เก่งมาก x บวก สอง x บวก x บวก x ได้ สี่ x ข้างหลังลูกสามบวกสองได้อืมห้า สามกำลังสองบวก x นะครับเท่ากับสามกำลัง สี่ x บวกห้าถ้าฐานเท่ากันนะครับ exponent มันย่อมเท่ากันหนูจะได้ว่าสองบวก x เท่ากับ สี่ x บวกห้าโดยปริยายแน่โอ้ย้ายข้างธรรมดาขอบคุณมากๆเด็กๆเอาย้ายข้างลูกย้ายน้อยไปหามากเอา สี่ x บวกห้าลบ x ลบสองลูกเป็นใช่ไหมเป็นเท่าไหร่ลูกนะตรงนี้ออกมาเป็นสามอึบ สาม x ห้าลบสองเหลือเก่งมากสามเท่ากับศูนย์เออ x จึงต้องเป็นอะไรลูกใช่เออย้ายข้างมันถูกนะลบสามส่วนสามเท่ากับ x x จึงเป็นลบหนึ่งลูก ใส่คำตอบเข้าไปลบหนึ่งปึ้งหนึ่งได้ไหมได้ปะได้ตัวอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยด่านสุดท้ายแล้วจ๊ะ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 ลุยชอบชอบ